เมืองหญิงย่า ผ้าไหมดี หมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียน จากร่องรอยอารยธรรมโบราณที่สะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตกาล การสร้างเมือง การต่อสู้ของเราวีรชน ที่พร้อมยอมสละเลือดเพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน ดินแดนที่มากด้วยสีสัน ศิลปะและวัฒนธรรม ประเพณีอันล้ำค่าจวบจนปัจจุบันเมืองโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมายังคงกลิ่นอายแห่งอารยธรรม
ค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันจันทร์ที่ 25 เดือนตุลาคมนะคะ เด็กๆคะเราอยู่ในหน่วยของเรื่องชื่อจังหวัดของเรา วันนี้เราจะเรียนเรื่องชื่อและสัญลักษณ์จังหวัด เด็กๆหลายคนอาจจะพอจำได้ว่าเราเคยเรียนหน่วยนี้ไปแล้วเมื่อตอนต้นโควิดใหม่ๆทำไมคุณครูการต้องเอากลับมาเรียนใหม่ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับของใบงาน วันนี้นะคะเราต้องมาเรียนในหนังสือตามงานนะคะ สมุดชุดบันทึกร่องรอย ครูเลยต้องสอนวิชานี้ต่อนะคะ ชื่อจังหวัดของเรานะคะ คือจังหวัดนครราชสีมาหรือจังหวัดโคราชของเรานั่นเองนะคะ และสัญลักษณ์ประจำจังหวัดก็คือคุณหญิงโม หรือท่านท้าวสุรนารีนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ทราบแล้วเด็กๆหลายคนเคยเห็นนะคะ เคยกราบไหว้คุณหญิงโมนะคะ จะประจำอยู่ที่รูปปั้นของท่านนะคะ จะประจำอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัด และอัฐิของท่านนะคะ จะอยู่ที่วัดศาลาลอยนะคะ แต่ละอำเภอในจังหวัดนครราชสีมาจะมีสัญลักษณ์คือรูปคุณหญิงโม หรือท่านย่าโมนะคะ ประจำที่อำเภอทุกอำเภอในจังหวัดนครราชสีมา เป็นสัญลักษณ์นะคะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายนะคะ ตอนเรียนจบไปครูการจะเอาประวัติของคุณย่าโมมาให้เด็กๆฟังนะคะ ว่าคุณย่าโมเป็นใครมีความสำคัญอย่างไร วันนี้นะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือชุดบันทึกร่องรอยนะคะ หน้าที่ 33 เด็กๆช่วยระบายสีสัญลักษณ์ประจำจังหวัดลพบุรี แล้วกากบาททับพยัญชนะตัวลอลิงที่อยู่ในชื่อจังหวัด และฝึกเขียนคำตามรอยประ เด็กๆคะในภาพนี้นะคะ ชื่อจังหวัดลพบุรี สัญลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปลิงนะคะ แล้วจะมีพระนารายณ์นะคะคำว่าลพบุรีนะคะ จะมีลอลิง พอพานบอใบไม้สระอุ รอเรือสระอี เด็กๆกากบาททับพยัญชนะตัวลอลิงก็คือตัวแรกเลย เสร็จแล้วก็ระบายสีนะคะ ตราของจังหวัดนะคะ ก็จะเป็นรูปลักษณะของพระนารายณ์นะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม เสร็จแล้วให้เด็กๆมาอ่านคำศัพท์ข้างล่างนะคะ รออะระ รออารา รออีลิ รออีลี รออึลึ รออือลือ รออุรุ รออูลู เสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนตามรอยประแล้วฝึกอ่านหน้านี้ไม่ยากนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมพยัญชนะตัวยอยักษ์ ยอยักษ์ออกเสียงว่ายอ เด็กๆเขียนยอยักษ์ตามรอยประนะคะ ไม่ยากเลย ต่อไปใบนี้นะคะค่อนข้างที่จะใช้ความคิดนิดนึงนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆนับจำนวนคุณครูการบอกแล้วว่าวิธีบวกมี2วิธี คือการนับต่อไปแล้วก็เอามารวมกัน ทีนี้ภาพที่1นะคะ ข้อที่1จะเป็นจังหวัดกรุงเทพนะคะ เด็กๆเขียนแผนเขียนผลบวกของจำนวนประชากรในแต่ละจังหวัดนะคะ ที่มาขอพบผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วลงชื่อในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่1นะคะ จังหวัดกรุงเทพเด็กๆนับนะคะ ก็มันจะมีแถวละ10นะคะ เด็กๆนับเริ่มนับจาก10 20 30ได้เลย แล้วก็31 32 33 33มีเลข3กับเลข3เด็กๆก็ใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม นะคะ เสร็จแล้วด้านหลังนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 2มี1กับ2ทีนี้เอา33บวกกับ12ได้เท่าไหร่ เด็กๆนับต่อเลยค่ะ33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 45มีเลข4กับเลข5เด็กๆก็ใส่จำนวนคำตอบลงไปตรงนี้ อีกหนึ่งข้อเด็กๆลองฝึกทำนะคะ วันนี้กิจกรรมของเรามีทั้งหมด3ใบงานด้วยกันนะคะ วันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนเรื่องชื่อของผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นใคร ชื่ออะไร มีหน้าที่ทำอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชมกัน วันนี้ครูการลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ